恭喜发财红包拿来大家好สวัสดีค่ะ เหล่าซือจูนนะคะ เห็นใส่ชุดกี่เพ้าแบบนี้เนี่ย หลายคนก็คงเดาออกว่าต้องมาพูดถึงเรื่องวันตรุษจีนแน่ๆ ใช่แล้วค่ะ ในคลิปนี้จูนจะพาพวกเรามารู้จักกับคำอวยพรวันตรุษจีนแบบง่ายๆ ใช้ได้จริง เอาแบบที่ดูจบคลิปปุ๊บ เอาไปใช้พูดกันได้เลยทันที อยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เคยได้ยินประโยคอวยพรที่ว่าซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮวดไช้ใช่ไหมคะ ประโยคนี้เนี่ยเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินจากโฆษณาในทีวีต่างๆเนาะก็เลยคุ้นหูกัน แต่ด้วยความที่เราเนี่ยเรียนภาษาจีนกลางกันมาแล้ว ก็อวยพรเป็นภาษาจีนกลางดีกว่าดูเก๋ๆกว่าเนอะโอเคซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮวดไช้ภาษาจีนกลางเราพูดว่า ซินเจิ้งหรูอี้ซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟ้าไฉ ซินเหนียนฟ้าไฉ ซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟ้าไฉ ถ้ามาดูคำแปลทีละตัวเนาะซินเจิ้งหรูอี้เนี่ยก็คือหมายถึงว่าความปรารถนาในใจของเราอะค่ะหรูอี้ก็คือสมดังใจหวัง ซินเหนียนฟ้าไฉซินเหนียนก็คือปีใหม่ค่ะซินเหนียนปีใหม่เนาะฟ้าไฉก็คือแบบขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเลยก็คือขอให้ร่ำรวยในปีใหม่นี้ เพราะฉะนั้นประโยคคู่นี้ค่ะเป็นคู่หากินพูดง่ายๆเป็นคู่หากินเนาะไปถึงไหนเนี่ยก็อวยพร2ประโยคนี้ได้เลย และยังมีอีกคำหนึ่งค่ะที่หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเนาะว่านชื่อหรูอี้ ว่านชื่อหรูอี้สังเกตจากตัวอักษรจีนค่ะว่านชื่อเห็นไหมว่านที่แปลว่าหมื่นและชื่อชื่อชิงอะคือเรื่องราวต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ทุกๆเรื่องว่านชื่อหรูอี้หรูอี้ก็คือสมดังปรารถนาก็คือขอให้สมดังใจหวังทุกประการนั่นเองเนาะจะพูดว่าว่านชื่อหรูอี้ซินเหนียนฟ้าไฉแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะก็เป็นประโยคหากินเหมือนกันใช้ได้ตลอดเนาะในภาษาจีนถ้าเราต้องการจะอวยพรใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราใช้สองคำนี้ขึ้นต้นค่ะจู้หนี่ จู้หนี่ก็คือขอให้เธอขอให้คุณแล้วก็ตามด้วยประโยคอวยพรค่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างจากอันที่เมื่อกี้เราพูดถึงเนาะจู้หนี่ซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟ้าไฉแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าหากเราต้องการอวยพรผู้ที่อาวุโสกว่าเราไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเราก็สามารถพูดได้ว่าจู้หนี่身体健康祝你身体健康身体健康อันนี้อวยพรสุขภาพค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนั่นเองและถ้าใครมีเพื่อนที่เปิดกิจการทำมาค้าขายนะคะเราอยากจะอวยพรให้เขาเนี่ยค้าขายรุ่งเรืองมากๆเลยเนี่ยเราก็อวยพรได้ว่าจู้หนี่ต้าจีต้าลี่ จู้หนี่ต้าจีต้าลี่ ก็คือขออวยพรให้เขาเนี่ยค้าขายร่ำรวยนั่นเองค่ะและประโยคหากินอีกหนึ่งประโยคค่ะ 恭喜发财红包拿来恭喜发财红包拿来ประโยคนี้เนี่ยเอาไว้พูดกับญาติผู้ใหญ่ค่ะ ขอแนะนำเลยมาดูคำแปลกัน恭喜发财อันนี้แน่นอน发财ค่ะ ขอให้ร่ำรวยเนาะ红包拿来红包ก็คืออั่งเปาค่ะ อั่งเปาซองแดงเนี่ยแหละ红包拿来ก็คือขออั่งเปาด้วย อวยพรแล้วนี่นา恭喜发财红包拿来แบบนี้นะคะ恭喜发财红包拿来
哎呦，你这么可爱，都给。
โอเค ประโยคอวยพรหากินทั้งหมดนี้บอกแล้วว่าดูจบปุ๊บเอาไปใช้พูดได้เลย แล้วก็อย่าลืมเอาไปใช้อวยพรญาติผู้ใหญ่และเพื่อนๆกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe ให้จูนด้วยนะ ใจเจียน บ๊ายบายค่ะ